สวัสดีครับ ผมชื่อนาย SURIYA PKJ นะครับผม ครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการอบรม เชิงปฏิบัติการพัฒนา องค์ความรู้และทักษะบุคลากรของพนักงานนะครับผม ซึ่ง วันนี้ ผมจะมา บอก กับการทำงานมีอยู่สิบหัวข้อนะครับผม แต่ละหัวข้อจะเป็นยังไงผมจะมาพูดให้ฟังนะครับผม หนึ่งเลย การตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบนะครับผม เช็ควัต วัตถุดิบนั้นเป็นยังไงหนึ่งเลยเราต้องมีการตรวจสอบวัตถุดิบทุกครั้ง ก่อนที่จะ มาทำการเลเซอร์งาน พันงานอะไรอย่างนี้ครับผมเบื้องต้นแล้วก็เช็ค material ตาม แบบว่าตรงกับ drawing ไหมอะไรอย่างนี้ครับผม ตรวจสอบต่อไปข้อที่สอง การใช้เครื่องมือ ในการตรวจชิ้นงาน ก็ ถ้าเราใช้เครื่องมือ ถ้า ไม่ถูกวิธี งานอาจจะออกมา ผิดพลาดได้ครับฉะนั้น จะมาอธิบายเรื่องการใช้เครื่องมือให้ฟังนะครับผม การใช้เครื่องมือเนี่ยต้อง มีความแม่นยำ ต่ออันนี้แต่ ก่อนหน้านี้ผมจะเข้าไปสอนอยู่ในไลน์นะครับผมอย่างเช่น การ จับเวอร์เนีย ถ้าถ้าเราจับเวอร์เนียอย่างนี้ถ้าตรงๆ สมมติเอา เป็น อันนี้เป็นชิ้นงานนะครับผม ถ้าเราวัดปุ๊บ มันต้องตั้งฉากหรือขนานกับพื้นถ้าเราเอียงหรือ มันจะไม่ได้ ค่าตามที่เรากำหนดได้นะครับผม งั้น ครับ ต่อไป การดูแบบ drawing เทียบกับชิ้นงานอันนี้ก็เป็น หลักการสำคัญอย่างหนึ่งครับผม ที่เราจะ ดูแบบ drawing ว่า ดูยังไงอ่านแบบยังไง คือ ต้องมีความ แม่น ครับผม <coughs> การดูแบบ drawing ข้อที่สามนะครับการดูแบบ drawing เทียบกับชิ้นงาน หนึ่งเลยเราต้องดูแบบ drawing ให้เป็น แล้วก็ ว่าขนาดเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่หลังจากที่เราเรียนเครื่องวัดไปแล้วเราก็ สามารถ ดูแบบ drawing ตามที่วัดได้ครับผม ต่อไปแล้วก็ ข้อที่สี่ การตรวจชิ้นงานอย่างถูกวิธีก็ หนึ่งตรวจตาม drawing แบบที่เขากำหนดมาให้ ถ้าค่าไม่ได้หรืออะไร เราก็ควร แจ้งต่อพนักงานที่รับผิดชอบต่อตรงนั้นครับผม ครับ ต่อไปข้อที่ห้า การตรวจงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การตรวจงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือ ตัวแรกของชิ้นงาน เราต้องตรวจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม อย่างเช่นว่าสมมุติเราลงจากเครื่องพันหรือเครื่อง bending ชิ้นแรกเลยเราต้อง ตรวจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้งานชิ้นต่อไปหรืองานที่ชิ้นอื่นมีปัญหา ถ้ามีปัญหาตั้งแต่ตัวแรกปุ๊บเราก็ยังสามารถยังแก้ได้นะครับ อันนี้คืองาน ตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรวจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรก ชิ้นแรก ครับผม ต่อไปข้อที่หก วิธีสุ่มตรวจชิ้นงานก็คือ แต่ละโมเดลนี่มันอาจจะมี ขึ้นแต่ละที สองร้อย สามร้อย ชิ้น ถ้าเราจะไปตรวจทุกชิ้นเลยมันก็มันก็ดีครับ แต่มันอาจจะเสียเวลาที่ว่า เราต้องมา อันนี้ก็คือการสุ่มตรวจนั่นเอง สมมุติว่าตัวที่หนึ่ง ตัวที่สิบ แล้วก็ตัวที่สามสิบ สี่สิบ ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ก็ถือว่าโอเคครับผม ต่อไปข้อที่เจ็ด การนำ